Grow a Garden เฟรนช์ฟรายเฟอร์เรตปะทะคาปิบาร่าอะไรจะโหดกว่ากัน ถ้าอยากรู้แล้วก็ไปดูกันเลย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ ใครไม่กดระวังโดน และถ้าใครสนใจไก่ฟาร์ม ก็อย่าลืมไปดูที่มองยูเกมเซ็นเตอร์ วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า สองสัตว์สายปั๊มเวลสุดโหด ระหว่างเฟรนช์ฟรายเฟอร์เรต vs คาปิบาร่าอะไรมันจะเจ๋งกว่ากัน เกณฑ์ในวันนี้ก็จะแบ่งออกเป็น สาม เกณฑ์ยาวยาวยาวเกณฑ์เกณฑ์นั่นแหละนั่นแหละเหมือนกัน ความหายาก skill และความสวยงาม เริ่มจากความหายากกันก่อนเลยเฟรนช์ฟรายเฟอร์เรตจะหาได้จากไข่ใหม่ Gourmet Egg โอกาสได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์คาปิบาร่าจะหาได้จาก Paradise Egg โอกาสได้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Gourmet Egg เนี่ยหาค่อนข้างง่ายนะ แถม หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ไม่ได้ออกยากขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเฟรนช์ฟรายเฟอร์เรตเอาไป สอง เต็ม ห้า ส่วนคาปิบาร่าเนี่ยมันหาง่าย เพราะฉะนั้นก็เอาไป สี่ เต็ม ห้า แล้วกัน ต่อมาความสามารถเฟรนช์ฟรายเฟอร์เรตทุกๆ ยี่สิบ นาทีจะเพิ่มเลเวลสัตว์หนึ่งเลเวล ส่วนของคาปิบาร่าจะทำให้สัตว์ใกล้ๆค่าอาหารไม่ลดและเพิ่ม สาม EXP ต่อวินาที อืม ถ้าพูดตามหลักจริงๆแล้วของเฟรนช์ฟรายเฟอร์เรตเนี่ยนับเป็นสัตว์ที่เพิ่มเลเวลได้ดีที่สุดในเกมแล้ว ติดแค่ว่ามันมีข้อจำกัดหลายอย่างทั้งห้ามก๊อปปี้ห้ามลด cooldown เอยก็เลยขอหักไป ศูนย์จุดห้า คะแนน เอาไป สี่จุดห้า เต็ม ห้า ส่วนคาปิบาร่าเอาไป สาม แล้วกัน ความสามารถมันก็ถือว่าดีใช้ได้เลย แต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดเรื่องระยะอยู่ และเกณฑ์สุดท้ายความสวยงามเฟรนช์ฟรายเฟอร์เรตเนี่ยเอาไป สี่แล้วกันเห็นแล้วมันหิวแบบแซ่บๆส่วนคาปิบาร่ามันดูเฉยๆงั้นๆงั้นก็เอาไป สอง คะแนนแล้วกัน แล้วเพื่อนๆคิดว่าตัวไหนโหดกว่ากัน ก็อย่าลืมคอมเมนต์อย่าลืมคอมเมนต์อย่าลืมคอมเมนต์